ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมขิงที่บดรวมกันไว้ ผัด ประมาณ ห้า นาที ใส่หอมแขก ผัดคลุก สิบ นาที ใส่เนื้อ ผัดคลุกให้เข้ากัน ปิดฝา ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เปิดมาคนสักครั้งหนึ่ง เวลาคนเนี่ย คนให้ถึงก้นหม้อเลยเนาะ ปิดฝา สิบ นาที พอดูว่าเนื้อเปลี่ยนสีแล้ว ใส่มาซาล่า ขมิ้นผง ผงกะหรี่ พริกผงอินเดีย คนให้เข้ากัน ปิดฝา ประมาณ สาม นาที คน คนทั่วแล้วปิดฝา ปิดฝาได้ สิบ นาที ใส่หัวกะทิ คนให้ทั่ว ปิดฝา สิบ นาที ใส่หางกะทิ คนให้ทั่ว เร่งไปใช้ไฟกลาง ประมาณ สิบ นาที น้ำแกงเดือด ใส่เกลือแกง ผงปรุงรส คนให้ทั่ว เบาไฟใช้ไฟอ่อน ใช้ไฟอ่อนแต่ในหม้อต้องเดือดปุดๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ปิดฝา ครึ่งชั่วโมงเปิดฝามาคนสักครั้งนะครับ เวลาคนเนี่ยคนให้ถึงก้นหม้อ ปิดฝา ตุ๋นมาได้สองชั่วโมง ใส่น้ำตาลปี๊บ คน ปิดฝา ตุ๋นมาได้สองชั่วโมงยี่สิบนาที ใส่มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ คนให้ทั่ว ปิดฝา ตุ๋นมาได้สองชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เนื้อเปื่อยแล้ว ผักทุกอย่างสุกหมดแล้ว ใส่ต้นหอมผักชี คนให้ทั่ว ปิดไฟได้เลยครับ เรียบร้อย
กลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นหอมเครื่องเทศ หอมผงกะหรี่ หอมมาซาล่าเนาะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะมีรสชาติเค็มนำนิดๆ อ่า มีรสหวานหน่อยๆ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อน รวมกันแล้วกลมกล่อมนะครับ อร่อยมาก
เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ครูลิฟมีคอร์สเรียน แปด คอร์ส สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทั้ง แปด คอร์ส จากราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท